ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
สวัสดี
ผมมาคิดว่าตัวเองโดนแน่ๆ
ขอโทษนะ
เขาน่าจะ save น้อง
พี่เอื้อนเล่นอะไรวะเนี่ย
ไม่น่ารอด
ไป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 
โอ้ มองขวาสุดอะไรก็ไม่รู้ดำๆแปลกๆชื่อเราอะ
โอ้
ตัวอะไรวะเล็ก
ๆแมงกุจิคืออะไรทำไงอะ
มันเป็นแมลงสีดำที่มันคล้ายๆแมลงสาบ
ทำไมแกล้งแรงจัง กุจีกินยังไงอะ
แล้วก็ค่อยหันไปเห็นอีกสองอย่าง เนื้อวากิวสวยงามมาเลยกับกุ้งล็อบสเตอร์ตัวเท่าแขน
กุจีกินยังไง
ที่แต่เสียงผู้หญิงเราก็เลยเริ่มเอะใจว่า ผู้ชายไม่ได้เลยเหรอ
เฮ้ยกุ้งเหรอ
เออผู้รอดแล้วเว้ย
มองยากก่อนเลย ไม่มีเขาไล่มา อ๋อรอดแล้วเนื้อ
โอ้ยขอบคุณเทพเจ้าเอื้อที่ยังเอาเนื้อให้
ใครเคยกินกุจีบ้าง
ทำไมเราถึงเป็นผู้หญิงที่ได้แต่อะไรยากๆเออกุจีคืออะไรเกิดมาไม่เคยกิน
สะใจว่ะ
เป็นผู้หญิงที่ได้ของยากอีกแล้ว
อุ้ยแรงมากอะก็เรามันผู้หญิงไง
ชัดเลยอยากให้ผู้หญิงทำแมงกุจี
เองเคยทำแมงกุจีเปล่า
ไม่เคยกุจีนี่โคตรลึก
ทำไมให้ผู้หญิงที่บอบบางทุกคนเนี่ยได้แมงกุจี
อุ้ยนึกอะไรไม่ออกเลย
คนที่ได้กุจีทั้งหมดฟังให้ดีมันเป็นแมลงที่กินขี้วัวนะครับ
แมงกุจีคืออยู่ในขี้ควายอ่ะ
เออน้องคงไม่ได้หอมอร่อยอะค่ะ
ขี้เลยเหรอเชฟ
ทำยังไงให้มันสะอาดล่ะ
เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่ามันอยู่ในขี้ควายเวลาจะไปหาก็ต้องไปแซะแซะดูแบบ
ถ้าไม่สะอาดผมไม่กินนะครับ
ค่ะค่ะเชฟ
หายแล้วจะทำยังไงให้มันสะอาด
เลยจ้า
ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ
เบลโอเคเป้า
ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลย
ขอโทษทีรายการเขาให้เลือกอย่างนี้
อ้าว
ล้อเล่นล้อเล่น
พี่เอื้อเธอเกลียดชะนีมากนะ
พี่เอื้อแล้วหนูชิมยังไงอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้จักเหมือนกัน
ตัวมันเล็กมากเนอะพี่กิ๊ก
ใช่ใช่
มันมีไซส์ใหญ่กว่านี้ป่ะ
Haley Konya, H Group.